เลยว่ามันนอนไม่หลับกิจกรรมวูคองภาคสองมาแล้ว นะ โอเค คือมันคาใจว่ะบอกตรงมันคาใจ คาใจ คาใจเอ้ย โอ้โหสามร้อย สามร้อยสามร้อยได้กี่ทีเนี่ย สามร้อย ได้สามที ไป คือมันคาใจจริง นะ ขอคือขอคือหมดช่วงโควิดมันปุ๊บ มาเลย โอ้โห โอ้โห เจ็ดแค่ หกแล้ว ขออีกที คือมาแล้ว ถอยไม่ได้แล้วน่ะถอยไม่ได้แล้วไป โอ้ย โอ้ยแปดขาดอีกสี่ ขาดอีกสี่ เครียด ขาดอีกสี่ ขอทีเดียวสี่ครั้งเลยนะ ขออีกสี่นะขอสี่เลย ขอแบบทีเดียวเลยนะลูกขอเลยนะ ขอเลยมามา มา โอ้โห ขอบคุณ ไอ้ไอ้ ไอ้เม็ดแม่ โอ้ยเก้าขาดอีกสาม ขาดอีกสามอ่ะ บอกเลยว่าขาดอีกสาม ขาดอีกสามเหรอ โอ้โหวูคองภาคสองมาไกลแล้วด้วย กลับตัวไม่ได้แล้วเดินต่อไปก็ไม่ถึงด้วย เอาไงดีวะเนี่ย โอเค รอแป๊บเจอกันใหม่วูคอง จะให้ไหม โอ้โหบอกเลยว่าซีด ซีดมากตอนเนี้ย อือหือ กลับตัวไม่ได้ด้วย กลับตัวไม่ได้ก็ก็ก็ไปสิครับขอขอทีเดียวเลยนะสามอัน สามอัน ขอสามอันแล้วพอเลยนะไม่ต้องเอามาเป็นตัวนะเป็นตัวนี่อื้อหือโมโห ไม่ต้องนะ คือ หลับตา เฮ้ยบอกดีน้องๆเท่าไหร่ โอ้โห ไอ โอ้อันเดียวก็ไม่ให้กู เฮ้ยทำไมมันแพงจังวะ หกสิบ เฮ้ย โอ้โห ไปมือลั่นอีก ขอได้ขอ ได้ไหม อึ๊ะไม่อยากดูเลย โอ้โห มันต้องห้าใช่ไหม มันต้องห้ามันต้องได้แล้วล่ะรอบเนี้ยมันต้องได้แล้วไป ไป โอ้โห เปิดตีห้าได้ทีแต่สอง แรกเลย ไปไหนที่สุด ก็ประสบความสำเร็จกับวูคองนะครับผมวันนี้ ประสบความสำเร็จกับวูคอง ดูเอาไว้นะครับมันเจ็บไปเท่าไหร่ดูเอาไว้ มันกลับตัวได้ไงมันนอนไม่หลับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ โอ้โห อุ้ยได้กรอบด้วยนี่หว่าสีทอง ท่าเต้นนี่ก็เยอะไปแล้ว คือ ท่าเต้นอะไรอ่ะ มันมีแล้วอ่ะท่าเต้นอ่ะ ไปดูสิพอละพอละจบละ จบแล้วอุปกรณ์มันจบกันแค่นี้ละ ไปดูที่คลังตึ๊ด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  ใช้ท่าเต้น หนึ่งอัน ไม่ใช่ท่าเต้น ปืนฉีดน้ำ มาเลย ปืนปืนฉีดน้ำเอามาโอ้ย อะไรวะเนี่ยไหนไปดู skin ฮีโร่ปรับแต่ง ท่าทางวูคอง ultimate มัน ว้าเนาะ โอ้โหโห นั่นแน่นั่นแน่ โอ้โหดูลอกด้วยถ้าเต้นเขาลอกด้วย นั่นแน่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 มีตบตูดด้วย ไร้กาด โอเค จบละคลิปนี้ก็คือ เป็นการที่ ค่อนข้างจะเจ็บนะบอกเลย ฮีโร่แต่ตัวนี้แพงมากนะ นะครับ ลิงมันอยู่ไหนวะเนี่ย อืม จบคลิปกับเพียงแค่นี้ดีกว่า วันนี้ โอ้ โอ้โห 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 โอ้ พอ โอเค จบแล้วน้องๆ วูคอง ภาคสอง นอนไม่หลับ ต้องกลับมาจัด